อือหือ คนนี้เขาเป็นใครเหรอ
เขาเป็นผู้จัดการคนใหม่ของเราครับ
ผู้จัดการคนใหม่งั้นเหรอ ผู้จัดการแล้วจะทำตัวยังไงก็ได้เหรอ
คนแบบนี้ไม่รู้ว่าเขามีเส้นสายมาจากใครครับ
ใช่ครับ ใครจะไปรู้ว่าเขามีเส้นสายหรือเปล่า พวกเราก็ไม่กล้ายุ่งกับเขาครับ
แล้ว นี่เขามาได้กี่วันละ
เพิ่งมาเมื่อวานครับ วันนี้ก็เรียกพวกเราประชุมเลย มาได้แค่วันเดียว ก็โชว์ความเป็นใหญ่ซะแล้ว
ฮะ เพิ่งมาเมื่อวานก็กล้ามานอนที่ออฟฟิศแบบนี้แล้วเหรอ แล้วเขารู้จักใครที่บริษัทหรือเปล่า เป็นเส้นสายของใคร
นี่พวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เราไม่กล้าถามถึงใครเรื่องนี้เลยค่ะ
งั้น พวกคุณออกไปทำงานกันต่อเถอะ
ครับ
ได้ค่ะ
นี่คุณ ตื่นสิ
อะไรเนี่ย แล้วนี่คุณเป็นใครเนี่ย
คุณถามว่าผมเป็นใครงั้นเหรอ คุณมาทำงานที่บริษัทผม หรือมาพักผ่อนกันแน่
นี่ทำไมคุณถึงชอบมายุ่งเรื่องคนอื่นแบบนี้ ฉันจะมาทำงานหรือฉันจะมานอน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณ ที่ดินแล้วก็ออฟฟิศเนี้ยมันเป็นของฉันทั้งหมด อีกอย่าง ทั้งออฟฟิศนี้ฉันใหญ่ที่สุด
นี่คุณรู้ไหมเงินเดือนคุณผมเป็นคนจ่ายนะ นี่ก็ออฟฟิศผม ที่ดินก็ที่ดินของผม
นี่คุณพูดว่าอะไรนะ พูดใหม่อีกรอบดิ พอดีไม่ได้ยินอะ
นี่คุณเข้ามาบริษัทผมได้ยังไงเนี่ย ใครพาคุณมานี่ ใครรับคุณเข้าทำงาน
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าบริษัทเนี้ยพี่สาวฉันตำแหน่งใหญ่ที่สุด
พี่สาวคุณเขาคือใคร
ผู้จัดการแป๊ะไง เคยได้ยินไหม แค่ได้ยินชื่อ ก็ตกใจกลัวแล้วสินะ
ผู้จัดการแป้งงั้นเหรอ นี่คุณรู้ไหม ผมสามารถทำให้พวกคุณสองคนนอนพักยาวๆที่บ้านได้เลยนะ นี่ผู้จัดการแป๊ะ คุณมาหาผมที่ห้องประชุมเดี๋ยวนี้เลยนะ ตอนนี้เลย ลุก ลุก
คุณกล้าคะ เรียกฉันมามีเรื่องอะไรเหรอคะ
คุณแป๊ะ นี่คุณเห็นบริษัทเราเป็นอะไร สถานที่การกุศลเหรอ ถึงได้จ่ายเงินฟรีๆให้เขามานอนแบบนี้
แต่คุณกล้าคะ ปกติปุยฝ้ายไม่ใช่นิสัยแบบนี้นะคะ ปุยฝ้ายทำไมน้องถึงทำตัวแบบนี้เนี่ย
พี่แป๊ะ เมื่อคืนฉันดื่มหนักไปหน่อยอ่ะ ฉันยังไม่ได้นอนทั้งคืนเลย วันนี้ก็เลยไม่มีสมาธิในการทำงานอ่ะ ก็เลยเผลอหลับอ่ะ
คุณแป๊ะนี่คุณทำแบบนี้มันมีผลดีต่อบริษัทไหม คุณรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองยังไงเนี่ยญาติของคุณคุณก็เอามาทำงานที่บริษัทผมหมดเมื่อก่อนผมก็ไม่เคยว่าอะไรคุณนะ ถ้าคนที่ทำงานดีก็ว่าไปอย่าง แต่คุณก็อยู่ที่บริษัทผมนานแล้วนะ คนแบบไหนควรอยู่คนแบบไหนควรไล่ออกนี่คุณยังไม่รู้เลยเหรอ เวลาทำงานเขาก็เอาขาพาดบนโต๊ะแล้วหลับที่ออฟฟิศแบบนี้คุณว่าแบบนี้มันสมควรไหม
นี่น้องปุยฝ้ายรู้ไหมว่าคุณกล้าเขาเป็นบอสใหญ่ของบริษัทเรานะรีบขอโทษเขาเดี๋ยวนี้เลย
อะไรกัน บอสแล้วไงอ่ะ บริษัทเก่าให้ฉันตั้ง150,000แต่บริษัทนี้อะไร ให้แค่50,000เนี่ยนะ
บริษัทเดิมให้เยอะผมให้น้อยงั้นเหรอแล้วจะทำไม ผมได้ไปขอร้องให้คุณมาทำงานกับผมตอนไหนไม่ทราบผมขอเตือนคุณไว้นะ วันนี้ยังไงก็ต้องเอาน้องสาวคุณออกไปซะ นี่คุณเป็นผู้จัดการยังไงเนี่ยวันๆคุณทำอะไรบ้างบริษัทถึงได้วุ่นวายแบบนี้ความผิดของคุณคนเดียวเลยนะ
ฉันขอโทษจริงๆค่ะเดี๋ยวฉันจะรีบจัดการเรื่องนี้ให้เลยนะคะ ปุยฝ้ายลุกไปออกไปได้ละ
อะไรกัน ไม่ต้องมาไล่ฉันเลยนะ อีกอย่างบริษัทเล็กแค่เนี้ยฉันก็ไม่อยากทำงานด้วยอยู่แล้ว
นี่คุณแป๊ะคุณไปจัดการรายชื่อคนที่คุณเคยแนะนำมาทำงานที่บริษัทผมมาให้หมดเลยนะถ้าคุณยังอยากทำงานที่นี่ต่อคุณก็รีบจัดการซะแต่ถ้าคุณไม่อยากทำแล้วคุณก็เก็บข้าวของออกไปซะ
ได้ค่ะฉันจะรีบจัดการเรื่องนี้ให้เลยค่ะ